เดี๋ยวไปไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยว จะไปไหน
พระองค์ท่าน ปล่อยผมฉันนะ
ไปไหนล่ะ
ก็จะไปตามช่วยพี่บุษบาไง
เขาไปกันเป็นคู่ๆแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาเลยอยู่นี่แน่
พูดจาอะไรให้ดีๆหน่อยไปคู่ๆอะไร
ก็ ไม่ปล่อย
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อย
อยากโดนตบหรือไง
อยากโดนจูบไหมล่ะ
ปล่อย
ไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อยไง
ไม่ปล่อยไง เฮ้ย
หนูขอโทษ
ไม่เป็นไร
แต่หนูออกผิดนะ
ยังไงอะ แพ้ใช่ไหม
ไม่ ได้เล่นนาน
แพ้ใช่ไหมล่ะ
จ้า
มาโดนจูบ
ไม่ได้พระองค์ท่านทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
อะไรเนี่ยก็เขาไปกันเป็นคู่ๆแล้วจะไปยุ่งกับเขาทำไมเจอหน้ากันน่ะรักกันไว้น่ะดีจะตาย
หมายความว่ายังไงเบคะ
พี่โสด
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆโสดมาหลายวันแล้วโดนทิ้ง
โสดแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นแหละ โอ้โหน่าสงสารจังเลย
ชอบไหมล่ะ
ไม่ชอบหรอกว่าแต่พระองค์ท่านน่ะจะรังเกียจหม่อมฉันหรือเปล่า
ไม่นะ
หม่อมฉันน่ะเป็นแค่สามัญชนคนธรรมดา
พี่ไม่เคยนะ
แล้วอีกอย่างหม่อมฉันน่ะก็อยู่แต่กับพี่สาวถ้าหากว่า
โชคดีเว้ย
<laughs> เดี๋ยว
ฮะ อะไรจะพูดอะไรนักหนาเนี่ยเราคบกันแบบเธอไม่ต้องพูดได้ไหม
ไม่พูดก็ได้
เออ
เอารางวัลก่อนนะ
เออ มานี่เลยแล้วก็รีบมาหาด้วย
ทำไมอ่ะ
พี่เจอเนื้อคู่แล้วล่ะ
ปากหวานจังเลย
กองแก๊งสาว คบกันไว้รักกันดีแล้ว บุพเพนำพา
ไม่ได้
เขาว่า เพให้มาคู่กันเคยคิดว่า
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมาเจอกัน มันตีให้กูมุดดินร้องหรือไงวะเนี่ย เออ มึงขึ้นให้มันเต็มเต็มสิวะ ไม่ต้องมาสนใจมาสนใจพี่ เดี๋ยวพี่พาไปถึงฝั่งเองนะ
หนูก็ลุ้น ไม่หลอกกันจริงๆนะ อย่าหลอกผมฉันนะเพคะ
ไม่หรอก เขาว่า บุพเพมาคู่กัน เคยคิดว่า ไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร
ไม่ได้หรอก
แต่มันก็แปลก ทั้งที่อยู่กันห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม ทำไมจึงมาเจอกัน
ได้ หน้ากันเธอละครั้ง
มันไส้คนไร้สดมัน
แต่หัวใจเรียกร้องจัง อยากเห็นหน้าเธอ นานๆมันเหมือนมีสุข
ทำไมจ๊ะ
ลืมทุกข์ลืมความเล้ารานเหมือนใจเสพติดยิ้มหวานกลับบ้านลืมนอนละเมอ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย
ตายแล้ว
แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ใครดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่บางก่อนนานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพจริงไหม ลองถามดู ที่หัวใจ
ถนอมหนูหน่อยเถอะ
ว่าใคร ที่เธอใฝ่หา
มีคน คนหนึ่ง เฝ้า รอแอบส่อง ไป มา แล้วเธอ จะได้ รู้ ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ไปจ้ะ
ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ